ไหนไหนเคียวไหมเขียวเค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 ียว Oh my gosh ขอบคุณค่ะไหนอ่ะ ขอหน่อยสิ
เหมือนมันจะจมดินไปแล้วนะคะ
อ้าว
จมดินเหรอ
อ้าวไงเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ย Oh my god
มันหายไปไหนอะครับ
โอ้ ส่งของกลางมา
ผมไม่มีให้น้องๆคุณมาดูได้เลยผมไม่มีอืม
อย่าให้ฉันรู้นะว่าคุณน่ะกลัวใช่ไหมแล้วก็เลยทำลายหลักฐานแล้วกันเอาเคียวไปใส่ในหม้อนั่นน่ะ
ไม่ใช่ครับคุณเห็นผมเป็นอะไรครับเป็นอาชญากรเหรอครับทำไมต้องทำลายหลักทองหลักฐานครับ
คุณน่ะเป็นพวกชอบเรื้อนชอบปั่นชอบแกล้งชอบขโมยก็สาบานมาสิผมขอให้สวรรค์ลงโทษผม
ผมขอให้สวรรค์ลงโทษผม
นั่นไงนั่นไงล่ะคะ
อันนี้อันนี้ไม่ใช่ครับวันนี้มันเราเราไม่ตั้งเสาคุณก็โดนเหมือนกันนะเมื่อกี้ผมขอให้สวรรค์ลงโทษผม